หลายคนส่งข้อความเข้ามาถามเข้ามาว่าโค้ชเอมขาอยากมีแฟนฝรั่งจะต้องทำยังไงทำยังไงถึงจะมีแฟนฝรั่ง นะคะโค้ชเอมจะเอาจากประสบการณ์ตัวเอง มาสอนทุกคนนะว่าวิธีของโค้ชเอมคือง่ายมากเลย ข้อที่ 1 คือการตัดสินใจ เมื่อตัดสินใจแล้วว่าฉันจะเดินเส้นทางสายฝอ จากนั้นนะคะเอมก็มองหาช่องทาง ทางที่สะดวกสำหรับโค้ชเอมคือช่องทางออนไลน์ ดังนั้นนะเอมก็เลยสมัครเว็บเดทหาคู่ เอมจะสะดวกในการที่คุยทางออนไลน์ก่อน ถ้าสมมุติว่าคลิกกันรู้สึกว่าคุยแล้วแบบคนนี้ใช่ ก็จะเจอในชีวิตจริง เพราะฉะนั้นนะคะโค้ชเอมส่วนใหญ่นะ จะไม่เคยเจอผู้ชายแบบเคยเจอครั้งหนึ่งนะ หลายครั้งด้วย 2-3 ครั้งลืมไป จะมาแบบเดินขอเบอร์ ชื่ออะไรขอไลน์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึง เพราะว่าเรายังไม่เคยทำความรู้จักกัน แต่ทีนี้เวลาที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ เอมเอาจากประสบการณ์ตัวเอง การที่คุณจะสำเร็จในการที่จะดึงดูดผู้ชายเข้ามาในการที่จะมีแฟนเนาะ ภาพ โปรไฟล์ของคุณต้องดี มากๆ จากประสบการณ์ตัวเองค่ะ ต่อให้ชีวิตจริงคุณจะแบบ ดูดี แต่ถ้ารูปคุณไม่เป็นที่น่าดึงดูด ไม่เป็นที่น่าสนใจ พูดง่ายๆว่าไม่มีเสน่ห์ จะไม่มีใครเข้าหาคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเบสิกขั้นแรกในการทำคือทำยังไงก็ได้อะให้ตัวเองแบบดูดีมีระดับและรูปนั้นสามารถกระชากใจคนได้ นี่คือคีย์สำคัญในการหาแฟนทางโลกออนไลน์ของโค้ชเอ็มค่ะ โค้ชเอ็มเป็นกำลังใจให้นะคะ